เพื่อน,เอนาเพื่อนๆชมสวนขางบ้านไง <c oughs> จ,จ้าสวยงามใหม่เลยค่ะเพื่อนๆจ้าสวยนะคะดอกว่านรลาห<จ>ลุกแล้วนึกจ้าชายมีกระชาย งบ้านติดถนนนี่เลยจ้าเพื่อนๆอ่าอ๋อนี่คืออะไรชายมีกระชยววา,ายดอกว่านไพลนะคะยังไม่บานนะคะยังไม่บานนะคะกำลังตูมๆเลยจ้าดอกว,ว่านไพลก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ้า ก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยกระด้อสดชื่นมากๆนะคะนีตัวก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจา๋าก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยกระด้อสดชื่นมากๆนะคะนีตัวอันนี้ไป อันนี้ตันไม้ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆทางนี้มีทิ้งแต่ดอกว,ว่านไพลนะคะยังไม่บานนะคะย่งไม่บานนะคะกำลังตูมตมเลยจ้าดอกว,ว่านกลางบานติดถนนเล,เลยจ้าเพื่อนๆอ,อ่า อ้าวนี่คืออะไรดูอะไรมีอะไรให้เพื่อนดูมีอะไรให้เ,เพื่อนๆด,ดูคะ่ะก็มีแต่กระชายก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจา๋าก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยกระดอสดชื่นมากๆนะคะ กับวปวดเอวตัวล <c oughs> ังอือส้มนะคะสม้มเป็นส้มเขียวหวานนะคะเ,เพื่อนๆส้มเขียวหวานมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกลูกเยอะแยะเลยนูน่น เยอะเลยนะคะตัดติวนะคะสวยๆนะคะงูยอดสวยยอดสวยทางบานติดถนนนี่เลยจ้า,าเพื่อนๆอ้าวอ้าวนี่คืออะไรอันนี้ดอกกระชายอ้าวดอกกระชายก็สวยนะ,ะเพื่อนๆอือ สวยยอดสวยนะครับเพื่อนๆอ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ,จ๋าบายยจ้าอย่าเลียพาชมสวนข้างบ้านอันนี้ดอกกระชายออดอกกระชายก็สวยนะเพื่อนๆอือสวยไปจ้าอือสวยงามใหม่เลยค่ะเพื่อนๆจ้า <c oughs> สวยนะคะ ดอกวา่าพาพนี้อย่าเอียดพาเข้าสวนขางบานนะจ๊ะขางบานตัวเองนี่แหละจ้าขางบานนี่แหละจ้ามาดูอะไรมีอะไรให้เพื่อนๆดูมีอะไรให้เ,เพื่อนๆด,ดูคะ่ะก็มีแต่กระชายนี่แหละจ้ะากระชายเยอะแยะมากมายแล้วก็มีอันหนึ่ง ที่ไม่เคยมีนี่ไงพาเพื่อนๆพาเพื่อนๆชมสวน้างบ้านกับปวดเอวตัวละ <c oughs> จ้าอะ ลุกแล้วนะจ๊ะให่เพื่อนๆมีไงมีไงมีไงส้มส้มส้มออกลูกแล้วนะคะเพื่อนๆจ้ะ <laughs> ดอกว่านไผ่นะครับเพื่อนต้นไม้ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆทางนี้มีขิงต่ ดอกว,ว่านไพรนะคะยังไม่บานนะคะยังไม่บานนะคะกำลังตูมๆเลยจ้าดอกว,ว่านไพรนี้อย่าลเอียดพาเข้าสวนข่างบานนะจ้า่างบานตัวเองนี่แหละจ้าคางบานนี่แหละจ้ามาดูชายมีกระชายอันนี้ดอกกระชาย ดอกก็ใช้ก็สวยนะเพื่อนอือสวยนี้อย่าละเอียดพาเข้าสวนข้างบ้านนะจ๊ะข้างบ้านตัวเองนี่แหละจ้าข้างบ้านนี่แหละจ้ามาดูยอดสวยนะครับเพื่อนอ่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋บาบายยจ้าอย่าลเลียดพาชมสวนข้างบ้านก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยกรเด้อสดชื่นมากๆนะคะมีต้น <c oughs> ยอดสวยนะครับเพื่อนๆอ่าคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าบายบายจ้าอย่าเลยดพาชมสวนข้างบ้านไป <c oughs> อันนี้ไม้ ลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆทางนี้มีขิ้งติดป<ะ>ลูกแล้วนะจ๊ะก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องจา๋าก็บรรยากาศก็สดชื่นด้วยก็เด้อสดชื่นมากๆนะคะมีตืมส้มนะคะส้ม เป็นส้มเขียวหวานนะคะเพื่อนๆบางบานติดถนนนี่เลยจ้าเพื่อนๆอ,อ,อ้าวอ้าวนี่คืออะไรดอกว่านไพลนะคะยังไม่บานนะคะยังไม่บานนะคะกลังตูมๆเลยจ้าดอกว่านจ้าเพื่อนๆพาเพื่อนๆชม สวน้างบ้านหอมเขียวหวานมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกลูกเยอะแยะเลยนูน่นเยอะแยะเลยนะคะคือะไรมีอะไรให้เพื่อนๆดูมีอะไรให้เพื่อนๆด,ดูคะก็มีแต่กระชายเป็นไม้ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อนๆ ฝั่งนี้มีขิงติอ,อดอกว่านไผ่นะครับเพื่อนอ่อเพื่อนๆชมข้างสวนข้างบ้านโอ้ยยาละเอียดโอ้ยน่ากกลมแห้งจ้ามีส้มส้มเขียวหวานมีต้นมะนาวทางนูน้นต้นมะนาวทางนี้ก็ผักติ้วจ้าอะฮอ ดอกว่านไผ่นะครับเพื่อนดูอะไรมีอะไรให้เพื่อนๆดูมีอะไรเ,เพื่อนๆด,ดูคะ่ะก็มีแต่ก,กระชายสมเขียวหวานมีอยู่ต้นหนึ่งกำลังออกลูกเยอะแยะเลยนูน่นเยอะแยะเลยนะคะต้นไม้ปลูกทุกอย่างที่กินได้กินทุกอย่างที่ตัวเองปลูกนะคะเพื่อน ทางนี้มีทิ้นกระดาอันนี้ดอกกระชายอ่าดอกกระชายก็สวยนะ,ะเพื่อนๆอือสวยัยปลาติวนะคะสวยๆนะคะงูหย,ยดสวยยยดสวยมีส้มส้มเขียวหวานมีต้นมะนาวทางนู้นต้นมะนาว